สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะไข่อีสเตอร์กินกันนะคะ มันกินได้นะคะ จากที่โรงเรียนนะคะ อันนี้รีไซเคิลนะคะ นี่ เราจะมาปอกกัน แกะกินได้ไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ย แกะกันเลยค่ะ เจาะเนื้อในมันอะ อุ้ยอุ้ยแทง อ้าว เล็บฉัน นี่ก็เป็นแบบนี้นะ โอ้มันแตกละเอียดเลยอะ น่ากินมากเลยอะ ทำเองเลยนะเนี่ย เป็นไข่ของ เป็ดนะคะ ไก่เป็ด เอ้ย ไข่เป็ด ไข่ของเป็ดนะ เนี่ยกินได้จริงด้วย นี่เป็นสีนี้เลย เพราะเราทำเองนะคะ นี่ เดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อน นี่ เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่ดูก่อนนะ แม่ดูสิ มาแล้วค่ะ กินกัน ยังไม่โดนไข่แดง อร่อยอ่ะ ไข่แดงฉ่ำๆเลย กินน้ำ น้ำแดงนะคะ โอ้ย อ้าว อร่อย อยากกินอีก อยากกินอีกนะ มีลูกเดียวอะ เมื่อไข่แดงจะหมดน่ะ ถ้าเกิดกินไข่เสร็จก็จบคลิปเลยนะ ดู ขอบคุณนะทุกคน เราต้องเคี้ยวก่อน เต็มปากเต็มคำ อร่อย กินน้ำ ASMR แค่นี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องใบบุญด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ ฉีกมา